สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ทุกๆคนครับ มื้อนี้ก็ ค่ำแล้วล่ะครับแลงเนาะ สิเฮ็ดเมนูครับ นี่ แล้วสิให้เบิ่งวัตถุดิบก่อนครับ สมุนไพรครับ เครื่อง นี่ อันนี้ก็จะเป็น พริกแห้งครับ ตำใส่กระเทียมนำครับ เนี่ย หอมแดงทุบ ใบมะกรูดครับ ขามเปียก ข่าตะไคร้นี่ครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นพวก ผงปรุงรสครับ นี่ นี่ครับหอมแดงเยอะมากเลยพี่ หลายครับ กระเทียมก็มีนี่ครับ คุณแม่ฝากมาครับ ฝากมาให้ ติดตามด้วยครับเด้อนี่แหละครับ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับนี่ จังใดก็ก่อนสิไปเบิ่งวัตถุดิบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำด้วยนะครับเด้อ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจนำด้วยนะครับ ช่องฮักอีสานนะ Channel ครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งวัตถุดิบ เมนูมื้อนี้ครับ ปลาช่อนใหญ่ครับปลาค่อใหญ่ครับนี่ มาแตะบานนะครับนี่ คั่วแล้วใส่ช่องฟรีซไว้ครับ ตัวประมาณโลกว่านะครับเบิ่งหัวก็พอครับ ตัวใหญ่ครับ นี่ น้ำกำลังเดือด เกลือครับใส่ลงไป นี่ พอ ข่าตะไคร้ ใส่ลงไปเลยครับ ต้ม แบบบานๆนะครับบ่ได้ใส่มดดงมดแดงหรอก นี่ใส่มะขามเปียกนี่แหละ นี่ ก่อนบักไงเลย ใส่เข้าไป ใบมะกรูดครับใส่เข้าไป แล้วรอให้ สมุนไพรออกกลิ่นกันครับแล้วจะใส่ปลาครับมันที่นี่ ใส่พริกครับ นี่ ใส่ไปเลย โอ้น้ำเดือดได้ใจดีครับ โอ้โหฟดบุบบุบบุบเลย เอานะครับเดี๋ยวจะปลาลงครับมันที่นี่ อันดับแรกอะ หัวใส่ก่อนนะครับ นี่ ใส่ปลาลงไปอย่าไปคนนะครับเด้อมันจะข้าว เดียวหมด เวลาสุก โอ้ตัวใหญ่ดีครับ เต็มหม้อเลย ดูนะ โอ้ กินสองคนยังได้จะกินหมดฮะเนี่ย ที่เด็ดครับมันที่นี่ นี่ signature วะนะครับ นี่ โอ้ใส่ง่ายแห้งครับพอนะ ใส่ปลาค่อเลยครับนี่ ลงไป เดี๋ยวจะปิด ฝารอให้น้ำเดือดอีกทีหนึ่งครับ ฝาเบิ้งนะครับเด้อ ปรุงต่อเลยครับมาที่นี่ นี่ปลาร้า นี่ครับปลาร้า ไป สองทัพพีครับ นี่ ว้าว ถ้าใส่หมดแดงกับใส่ใบมะขามนี่ก็แซ่บเลยครับก็จะเป็นอีกมิติหนึ่ง นี่ครับแต่ว่าในบ่มีครับใส่มะขามเปียก ใส่รสดีก่อนครับ โอ้ นี่โอ้ยนี่ครับ ปุ๊บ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 เลย ผงชูรส แล้ว พอนะครับชุกพอได้ ชิมเบิ่งว่ามันจะขาดเหลืออีหยังครับ นี่ครับตบท้ายครับใส่ ผักครับตบท้ายครับผักชีครับ นี่ นะครับรอให้ปลามันสุกก่อนมานะครับ มาเลยครับเด้อมากินต้มปลาค่อใหญ่นำกันต้มแบบบานๆครับ แต่จังไดผม รอบปลาสุกอีกทีหนึ่งนะครับ ลืมครับลืม โอ้ นี่ครับลืมใส่หอมแดงทุบครับ เชฟลืมครับ ใส่ไปเลย โอ้ นี่ โอ้ครับ ใส่ให้เบิ่งครับ ใส่ง่ายดีครับ เดี๋ยว ครับ ใหญ่แฮงครับ เราจะซิมเบิ่งกันนะครับ ว่ารสชาติมันได้บ่ มันเปรี้ยวบ่ซั่นดอก มันส้มบ่นะครับ ส้มอยู่ครับ ขาดน้ำปลาครับ น้ำปลา เรียบร้อยครับ ขั้นตอนสุดท้ายนี่ ใส่หมดเลยครับ ผัก ยอดครับ หอมครับ หอม หอมผัก ต้มปลาค่อครับ นี่ ซิมเบิ่งอีกจักรอบมื้อนะครับ แซ่บอีหลีครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวมากินข้าวนำกันนะครับเด้อ นี่แหละครับ ต้มปลาค่อ ปลาค่อใหญ่ครับ แบบบ้านๆ เฮาครับ ใส่ครับ ใส่ปลาครับ หัวปลาช่อน ใส่ใหญ่ครับ ใส่ใหญ่ มาเด้อครับเด้อ มากินนี่แหละครับ กับข้าวแลงครับ มากินนำกันครับนี่ แซ่บเลยครับต้มแบบนี้ครับ แบบบานๆเฮาเนี่ยครับ โปกหางนะครับนี่ ร้อย มันโตใหญ่ครับยังใส่กะ ตักออกมาก็สิกินบ่หมดครับนี่แหละครับ การ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับนี่ก็ได้เมนูมื้อนี้ก็ได้ต้มปลาค่อล่ะครับปลาค่อใหญ่กับเฮ็ดแจ่วพริกผงครับแจ่วพริกผงเดี๋ยวก็ไปเฮ็ดครับ นี่แต่ว่าตอนกินบ่ได้ให้เบิ่งบ่ได้ถ่ายเด้อครับเด้อมันดึกแล้วมันสิ รบกวนห้องข้างๆเพิ่นครับ นี่นะครับเมนูมื้อนี้ครับจั่งใดก็ถ้ามักคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้นำนะครับเด้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำนะครับเด้อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับ จั่งใดก็ฝากติดตาม คลิปต่อๆไปนำแน่นะครับเด้อ นี่ก็ ช่องฮักอีสานนะ Channel ครับก็ขอสวัสดีครับ